สวัสดีค่ะพวกเราโครงการ Over the Moon ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการที่พวกเรากำลังทำอยู่ณขณะนี้ค่ะ
Over the moon.
ซึ่งโครงการที่พวกเรากำลังทำอยู่มีชื่อว่า โครงการ Over the Moon ค่ะ โครงการ Over the Moon เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาพลเมืองตื่นรู้ Section สองพันยี่สิบหก โดยชื่อ Over the Moon มีความหมายว่ามีความสุขมากๆ ซึ่งพวกเราต้องการจะสื่อว่าพวกเราคือพระจันทร์ที่จะอยู่เคียงข้างคุณแม้ในวันที่มืดมิดค่ะ โครงการ Over the Moon คืออะไร โครงการ Over the Moon นะคะ ก็คือโครงการที่ให้ความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับจิตวิทยา โดยพวกเราจะมีเกมให้เล่นและก็เปิดพื้นที่สาธารณะให้ทุกคนสามารถระบายความในใจได้โดยไม่ต้องกังวลค่ะ โดยช่องทางที่เราเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ก็คือช่องทาง Twitter และ Instagram ค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เป็นบุคคลทั่วไปที่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ทั้ง Twitter และ Instagram อย่างเช่นนักเรียนหรือนักศึกษาเป็นต้นค่ะ สำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการนี้ก็คือระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นคุณลักษณะความเป็นพลเมืองนะคะ โดยพลเมืองที่ดีเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ชุมชนและสังคมค่ะ โดยคุณลักษณะความเป็นพลเมืองของ Over the Moon เนี่ย ก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมาย มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างใจกว้าง และยอมรับมติเสียงส่วนใหญ่ แม้ว่ามตินั้นๆ จะตรงหรือไม่ตรงกับความคิดของตนเอง โดยวัตถุประสงค์ของ Over the Moon เนี่ย พวกเรามีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้ผู้คนเกิดความเข้าใจและใส่ใจเรื่องจิตวิทยากันมากขึ้น ให้ข้อมูลความรู้แบบเข้าใจง่าย ให้กำลังใจและพลังงานบวก รวมถึงเป็นพื้นที่ที่ให้ผู้คนเกิดความสบายใจและผ่อนคลายค่ะ
ต่อมาการดำเนินงาน การดำเนินงานของเราเริ่มจากการวางแผน โดยคิดว่าเราต้องการจะลงเนื้อหาหรือคอนเทนต์อะไรบ้าง ซึ่งมีข้อมูลทางจิตวิทยา การให้กำลังใจ และเกมค่ะ โดยพวกเราเนี่ยจะมีการโพสต์เนื้อหาตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันเสาร์ของทุกสัปดาห์ค่ะ ทุกวันอังคารเราจะลงเนื้อหาข้อมูลจิตวิทยา วันพุธจนถึงวันศุกร์จะลงข้อความหรือรูปภาพให้กำลังใจ และวันเสาร์คือลงเกมนั่นเองค่ะ เมื่อวางแผนเสร็จแล้วก็ถึงขั้นเตรียมการค่ะ ข้อมูลทางจิตวิทยา สมาชิกจะทำการสืบค้นข้อมูล และนำมาทำเป็นอินโฟกราฟิก เพื่อเพิ่มความน่าสนใจก่อนจะลงในแพลตฟอร์มต่างๆ ในวันที่กำหนดของตนเองค่ะ ในส่วนของเกมจะเป็นเกมทายใจให้ผู้ติดตามได้มาร่วมสนุก หรือเป็นเกมที่บ่งบอกความเป็นตนเองอย่างเช่นเกม Ask Me นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมเล่นกันในโซเชียลค่ะ และสุดท้ายคือการให้กำลังใจ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆ เราจะนำข้อความหรือพลังงานบวกที่เราต้องการส่งต่อเนี่ยนำมาทำเป็นภาพโดยไม่จำกัดรูปแบบ ทำให้มีความหลากหลายในการรับพลังงานบวกด้วยค่ะ การดำเนินการ เราได้เริ่มดำเนินการตามกำหนดการคือวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ โพสต์แรกคือการแนะนำ Account หลังจากนั้นจึงลงเนื้อหาต่างๆที่เตรียมไว้ตามลำดับที่ได้วางแผนร่วมกัน ลงในแพลตฟอร์ม Twitter และ Instagram ควบคู่กันจนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะ เชิงปริมาณ บนแพลตฟอร์ม Instagram มียอดผู้ติดตามทั้งหมด ห้าสิบแปด คน บนแพลตฟอร์ม Twitter มียอดผู้ติดตามทั้งหมด สิบเจ็ด คน และมียอดผู้เข้าถึงมากกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ นอกจากนี้จากการเปิดแบบฟอร์มสำหรับให้บุคคลทั่วไปได้ระบายความรู้สึกในใจทำให้ทราบว่าโดยส่วนมากเนี่ยผู้ติดตามเป็นบุคคลที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปี ดังแผนภูมิค่ะ เชิงคุณภาพ พวกเราสมาชิกได้ดำเนินโครงการอย่างสม่ำเสมอ มีการลงเนื้อหาที่หลากหลายและน่าสนใจค่ะ ทำให้ผู้ติดตามเนี่ยสามารถเข้าถึงสิ่งที่โครงการของเราต้องการจะสื่อได้ง่าย ได้ร่วมกันแบ่งปันพลังงานบวก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินโครงการนี้ รวมถึงการทำแบบฟอร์มเปิดพื้นที่ให้บุคคลทั่วไปได้ระบายความในใจ หลังจากที่ได้ระบายความอัดอั้นออกมาแล้ว ทำให้รู้สึกดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ แสดงให้เห็นว่า การมีพื้นที่ให้ระบายความอัดอั้นเนี่ย มีคุณประโยชน์ในการช่วยแบ่งเบาภาระทางจิตใจค่ะ และนี่คือผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือน ทั้งทาง Twitter และ Instagram ค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือรับพลังงานบวกได้ที่ Twitter at for your mind และ Instagram moon for your mind ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ